ถ้ามองเป็นโรคจิตหรือเปล่า ถ้าทำพฤติกรรมอย่างนี้ซ้ำๆเกิน หก เดือน ถือว่าเป็นอาการป่วยทางจิต
ครับ
แต่ถ้าทำบ้างครั้งสองครั้ง ถือว่าเป็นรสนิยมของบางคน เป็นโอกาสของคนบางคนที่เขาแบบหาความตื่นเต้นในชีวิต
ครับ
ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ไม่เหมาะสม
ส่งมาทาง Facebook ของเราครับผมสวัสดีค่ะ
ค่ะ ชอบมอง
หนูเสพข่าวโซเชียล
อืม
แล้วก็เห็นพวกถ้ำมอง ชอบถ่ายทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจเลยค่ะ
อืม
กลัวว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยเราจะตกเป็นคนในคลิป
อืม
แบบนี้เราต้องระวังตัวแบบไหนดีคะ เพื่อนของดิฉันเนี่ยเคยเจอโรคจิตกับตัวเองเลยที่ป้ายรถเมล์
อือฮึ
แต่ว่ากว่าจะรู้สึกตัวก็คือเลอะคราบน้ำอสุจิไปแล้วค่ะ
อืม
แบบนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นโรคจิต
อืม
คนพวกนี้รักษาหายไหมคะ ทำไมเขาระงับอารมณ์และความต้องการไม่ได้เลย
อืม
ถ้าเกิดแบบนี้กับคนในครอบครัว เราจะช่วยเหลือเขาได้ยังไงบ้าง
เอาตัวน้องก่อนดีกว่าครับ
อืม
ครับผม
ตอนนี้เสพข่าวจนประสาทกินแล้วครับ
<laughs> จริง
อาแต่ก็อดกังวลไม่ได้คลิปออกมาเยอะมากเลยนะคะคลิปหลุด
นี่นี่ นี่ก็ถือว่าเป็นเริ่มที่จะเป็นโรคจิตแล้วใช่ไหมน้องคนนี้
คือข่าวประเทศไทยเนี่ยข่าวร้ายลงฟรีข่าวดีเสียตังค์
ค่ะ
ใช่
ผมเคยเสพข่าวแบบว่าประเภทอุบัติเหตุรถชนเลยจนกระทั่งมีอยู่ช่วงหนึ่งผมไม่กล้าออกนอกบ้านเลยอ่ะ
อา
คือจริงๆแล้วเสพข่าวเนี่ยให้รู้ว่ามันมีเหตุการณ์ร้ายๆจริง เช่น
ค่ะ
ทำไมคนนี้ไม่ไม่ไปกลัวเรื่องถูกข่มขืนล่ะ
อืม
ไม่กลัวขโมยเข้าบ้านล่ะ ไม่กลัวโจรผู้ร้ายต่างๆ ไม่กลัวอุบัติเหตุรถคว่ำล่ะเเพราะว่าเขาไม่ได้ไปเสพข่าวอย่างนั้น
ครับ
ค่ะ
นะครับในโซเชียลเนี่ยพอเจอข่าวประเภทอะไรนะถ้ามอง
ค่ะ
ถ้ามองเป็นโรคจิตหรือเปล่า ถ้าทำพฤติกรรมอย่างนี้ซ้ำๆเกิน หก เดือน ถือว่าเป็นอาการป่วยทางจิต
ครับ
แต่ถ้าทำบ้างครั้งสองครั้ง
อ๋อ
ถือว่าเป็นรสนิยมของบางคน เป็นโอกาสของคนบางคนที่เขาแบบหาความตื่นเต้นในชีวิต
ครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ไม่เหมาะสม แต่ไม่ถือว่าเป็นความเจ็บป่วย
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับ คราวนี้ก็ต้องระมัดระวัง คราวนี้เราก็มีความรอบคอบในการใช้ชีวิตอ่ะ คือไม่ต้องระวังจ๋าจนกระทั่งไม่กล้าออกนอกบ้านไปไหนมาไหน
ใช้ชีวิตไม่ได้
ค่ะ
ไม่กล้าขึ้นรถเมล์
อืม
ไม่กล้าอาบน้ำอะไรก็ระแวงไปหมด อย่ากลัวจนเกินเหตุ
ใช้
คือเราต้องมามองภาพ
อาก็ใช้ตามปกตินี่แหละ
มองภาพรวม
อืม
จริง ๆ แล้วเนี่ยโรคจิตพวกนี้ดีไม่ดีอาจจะมีน้อยกว่าอุบัติเหตุที่รถชนตายกันวันหนึ่งเป็นพันๆร้อยๆพันๆเท่า
เหมือนกับว่าสัปดาห์ที่แล้วผมไปบรรยายที่จังหวัดยะลา
ครับ
ยะลาเป็นจังหวัดที่น่าอยู่มาก เป็นจังหวัดที่ผังเมืองดีที่สุด แล้วเวลาผมไปยะลาเนี่ย
ค่ะ
เมียผมหรือเพื่อนๆเนี่ย เฮ้ยกล้าไปเหรอ กล้าไปเหรอ
อย่าไป
เฮ้ย
ระเบิด
รู้หรือเปล่าว่ากรุงเทพเนี่ยอันตรายยิ่งกว่ายะลา
ค่ะ
อืม
เรื่องของอุบัติเหตุในทางรถยนต์อะไรต่างๆเนี่ยในกรุงเทพมีมากกว่า
ครับ
ค่ะ
นะผมก็ไปยะลาด้วยความรู้สึกสบายใจไม่ไม่กลัวอะไร
อืม
แต่ในกรุงเทพเนี่ยผมระมัดระวังในการเดินข้ามถนนหรือว่า
อืม
อืม
นั่งรถต่างๆ คนนี้อย่ากลัวเกินเหตุครับ
ค่ะ
คนเนี้ยปัญหาไม่ได้อยู่ที่คนอื่นอยู่ที่ตัวหนู
แล้วก็พยายามไป พยายามคบเพื่อนใน Facebook ที่เป็นเพื่อนที่เขาสนใจเรื่องศิลปะวัฒนธรรม
สังสรรค์บ้าง
ค่ะ
จะได้ดูภาพจิตรกรรมฝาผนังสวยๆภาพสถานที่
ครับ
เอาให้รื่นรมย์
ท่องท่องเที่ยวสวยๆ
อย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ เราก็ดูแลตัวเราเองเท่าที่สามารถทำได้ที่เหลือก็แล้วแต่แล้วครับ
ค่ะ
ครับ
เราขับรถของเราดีแล้ว แต่รถคันอื่นจะพุ่งชนมาหาเราเราก็ช่วยไม่ได้อ่ะ
มาชนเรา อืม
อือ
อ่ะทีนี้อีกหนึ่งคำถามที่อาจจะช่วยได้นะครับ สมมุติว่าในบ้านของเราดีไม่ดีน้องคนนี้อาจจะถามเกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวก็ได้
อือฮึ ครับ
อาจจะมีพี่ชายหรือน้องชายที่ตอนนี้เนี่ยติดเรื่องของการแอบถ่ายแอบถ้ำมองจริงๆ เช่นแบบในวิดีโอในในคอมพิวเตอร์ที่ใช้ที่บ้านเนี่ยเห็นคลิปไป
อ่า
เห็น
แอบถ่ายชาวบ้านเข้ามา
โอเค ผมเคยดูคนไข้ที่มาปรึกษาด้วยเรื่องปัญหาว่าตัวเขาเองมีพฤติกรรมถ้ำมอง
ครับ
ค่ะ
คือเวลาเจอหลานสาวสวยๆเนี่ยเข้าห้องน้ำเนี่ยเขาได้ยินเสียงอาบน้ำปุ๊บเขาอดไม่ได้ที่จะต้องไปส่องดูแหงนดูไอ้ห้องน้ำตรงที่มีรูเ
อืม
ครับ
ออเขาถามว่าแล้วผมจะแก้ตรงนี้ยังไงผมบอกไม่ต้องแก้ที่ตัวเองไปแก้ที่ห้องน้ำ
อืม ปิดรู
อ้อ
คือไอ้ตรงไหนที่มีรูตรงไหนก็ปิดกั้นให้มันเรียบร้อย
ค่ะ
คือ ห้ามใจตัวเองเนี่ยยากเขาเรียกว่าการปรับปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสม
อื
อืม
ม
environmental manipulation
ค่ะ
ก็คือเป็นการรักษาอย่างหนึ่ง
ครับ
นะครับ
อ้อ
เปลี่ยนที่จัดการที่ห้องน้ำให้มันมิดชิด
อืม
อืม
ครับ
นะฮะไม่งั้นแล้วเราก็จะป้องกันตัวเองได้
ค่ะ โอ้ดีจัง
ป้องกันใจตัวเราเองได้
ค่ะ
เพราะคนบางคนเนี่ยยับยั้งชั่งใจตัวเองยากมาก
ครับ
อืม
คืออะไร